สวัสดีครับพบกับผมแล้วนะครับกับอาจารย์เชนชัดเจนกับดวงชะตาในวันนี้ครับดวงชะตาในวันนี้จะเป็นยังไงเรามาดูกันครับดวงชะตาที่เกิดวันจันทร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับ วันนี้เขาเรียกว่าถ้าคุณร้อนเงินตอนนี้คุณไปทวงหนี้เลยนะคุณหลังชนฝาแล้วนะเรียกว่าค่อนข้างหัวร้อนนะใครที่ติดเงินคุณเนี่ยโหคุณตามไปทวงยิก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 เลยเอ้ยต้องการใช้เงินด่วนคืนเงินหน่อยได้ไหมเนี่ยเพราะอะไรตอนนี้คุณมีปัญหาเรื่องการเงินครับอาจจะเป็นคนในครอบครัวคุณนะครับเป็นคนใกล้ตัวคุณเนี่ยอาจจะเจ็บป่วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
มันมีเกณฑ์ที่เขาจะเจ็บป่วยนะครับจะเป็นพี่น้องคุณญาติพี่น้องคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับมีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยนะ เพราะอะไรคุณก็ต้องการเงินก้อนนี้แหละครับไปเพื่อรักษาเขานะครับแต่การที่ไปทวงเงินครั้งนี้คุณควรจะต้องไปทวงด้วยตัวเองนะอย่างไรเขาจะได้เกรงใจคุณนะครับและอย่าลืมตอนนี้นะครับคุณมีเกณฑ์ที่จะได้ผลประโยชน์บางอย่างด้วยนะคนวันจันทร์นะครับก็ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ด้วยดีครับ คนวันจันทร์ครับดวงชะตาที่เกิดวันอังคารเป็นยังไงเรามาดูกันครับจิตใจเบิกบานเข้าวัดเข้าวามีความสุขไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ได้ไปเจอสถานที่สงบรู้สึกวันนี้ตัวเองของคุณแบบค่อนข้างที่จะผ่อนคลายอารมณ์ผ่อนคลายความรู้สึกอยู่ในช่วงของการบุญนะครับอยู่ในช่วงงานบุญ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจิตใจที่ผ่องใสเรื่องของการที่ได้เข้าไปวัดเข้าวาเข้าโบสถ์นะครับในสิ่งที่คุณไม่เคยไปเดี๋ยวจะเป็นโบสถ์ประจำของคุณนะผมมองว่าน่าจะเป็นโบสถ์ที่คุณไม่เคยไปแหละเป็นการชำระล้างร่างกายชำระล้างจิตใจชำระล้างปัญหาว่าง่ายๆคนวันอังคารนี้วันนี้คุณได้ทำบุญอยู่กับบุญอยู่กับความรู้สึกที่ผ่อนคลายครับคนวันอังคารครับ ดวงชะตาที่เกิดวันพุธเป็นยังไงเรามาดูกันครับโอ้มีเรื่องร้อนใจมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับแฟนต้องไปง้อไปงอนทั้งที่ตัวเองไม่ผิดหรือคุณคิดว่าตัวเองไม่ผิดนั่นแหละแต่ด้วยความที่คุณรักเขาอ่ะไม่ง้อเขา ง้อเหอะเข้าใจคนเรามันก็เป็นอย่างนี้แหละทะเลาะกันก็ต้องมีคนหนึ่งที่ไปง้อนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
อารมณ์เย็นแล้วก็ไปง้อแล้วกันนะแต่ตอนร้อนๆเนี่ยอย่านะห่างๆเลยนะเดี๋ยวเกิดมีการพูดจาไม่ดีซึ่งกันและกันนะครับและอีกอย่างหนึ่งพอคุณอารมณ์ร้อนเนี่ยคุณจะชอบพูดนี่ไงเห็นไหมบอกแล้วนี่ไงเห็นไหมบอกให้ทำไม่ทำนี่ไงเป็นยังไงโอ้ยถมถุยหน้าดูนั่นแหละออกห่างๆไว้ก่อนปากเราก็ใช้ย่อยนะครับเสร็จแล้วก็ค่อยไปง้อทีหลังนะครับ คนพุธครับดวงชะตาที่เกิดวันพุธกลางคืนเป็นยังไงเรามาดูกันครับคุณมีปัญหา แบกรับภาระเยอะช่วงนี้ภาระเยอะทุกอย่างไม่ว่าอะไรก็ตามคุณพยายามที่จะปลอบใจตัวเองหลอกตัวเองว่า เดี๋ยวก็ผ่านไปเดี๋ยวก็ทำได้ฉันทำได้แต่จริงๆอ่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
คุณไม่ไหวแล้วคุณต้องการใครสักคนหนึ่งมาช่วยเหลือนะครับไม่แปลกครับไม่แปลกกับการที่ขอใครสักคนหนึ่งมาช่วยเหลือนะครับไม่แปลกครับคุณเอ่ยปากขอความช่วยเหลือกับคนรอบตัวกับคนรอบข้างคุณครับแล้วเขาจะช่วยเหลือคุณครับอย่าเก็บไว้คนเดียวนะเดี๋ยวเครียดจัดนะครับคนพุธคืนครับ ดวงชะตาที่เกิดวันพฤหัสเป็นยังไงเรามาดูกันครับโอ้ ทำอะไรทำจริงทำอะไรทำจังถึงเวลาเล่นจริงเล่นจังเหมือนกันนะครับคุณเนี่ยเขาเรียกว่าถ้าทำงานเป็นหัวหน้าทีมนะคุณจะเป็นหัวเรือเป็นหัวหน้าทีมที่เก่งมากเป็นหัวหน้าทีมที่ดีนะครับพาลูกน้องไปไหนไปนั่นพาลุยก็ลุยไปด้วยกันพาพังก็พังไปด้วยกันเหมือนกันนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
แต่ไม่พังหรอกครับยังไงคุณก็พาลูกน้องพาทีมงานคุณไปลุยแน่นอนอยู่แล้วครับเป็นคนลุยๆทำอะไรก็ได้เป็นคนติดดินนะครับกินข้าวข้างทางกินข้าวริมถนนได้สบายๆกินข้าวในปั๊มได้ชิวๆนะครับไม่ถือยศถืออย่างไม่ถือตัวนะครับเป็นคนที่พาลูกน้องไปไหนไปกันเลี้ยงลูกน้องเต็มที่ดูแลลูกน้องเต็มที่นะครับลูกน้องเขาก็รักคุณครับเต็มใจทำงานเพื่อคุณเช่นกันนะครับคุณบุญรัตน์ครับ ดวงชะตาที่เกิดวันศุกร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับมีคนเขาอยากจะมาแลกวันหยุดกับคุณ คุณไม่ยอมนะครับมาแลกช่วงเวลากับคุณนะครับเอาเงินมาเสนอเช่นถ้าคุณเป็นหมอเป็นพยาบาลนะมีการซื้อเวรกันซื้อขายเวรกันนะครับมีแลกเปลี่ยนเวรกันนะครับก็ไม่เอาครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
เอาเวลาที่คุณจะไปขึ้นเวรแทนคนอื่นนะไปซื้อเวรคนอื่นนะ ไปเที่ยวกับครอบครัวครับเพราะนานๆคุณจะได้หยุดทีหนึ่งฮะเพราะคุณรู้สึกว่าตัวเองไม่ไหวแล้วนะครับร่างจะแหลกอยู่แล้วนะเนี่ยเขาเรียกว่าเห็นแก่ครอบครัวมากกว่าเงินทองนะครับคนวันศุกร์วันนี้เอาครอบครัวเป็นใหญ่จริงๆครับ คนวันศุกร์ครับดวงชะตาที่เกิดวันเสาร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับวันนี้ค่อนข้างจะไบโพล่าโอ้ยเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายก็เดี๋ยวมีเรื่องดีๆให้มีความสุขเดี๋ยวก็มีเรื่องหัวร้อนให้โมโหนะโอ้โหเก็บเขาเรียกว่าพลิกอารมณ์แทบไม่ทันวันนี้แต่ดีที่ว่ามันมีเรื่องถ้าเป็นเรื่องงานหรือเป็นเรื่องปัญหาชีวิตก็ยังมีคนคอยช่วยเหลือค้ำชูคุณนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ช่วยคุณค่อยๆผ่านปัญหาอุปสรรคไปได้ช่วยให้คุณค่อยๆแก้ปัญหานั้นไปได้นะถ้าถามเรื่องเงินทองตอนนี้นะครับคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับสิ่งมีค่านะครับมีเกณฑ์ที่จะรับของฝากมีเกณฑ์ที่จะรับของมีค่านะคนวันเสาร์วันนี้นี่ใจเย็นๆนะตื่นเช้าอารมณ์หนึ่งตกเย็นอีกอารมณ์หนึ่งตกเที่ยงอีกอารมณ์หนึ่งโอ้โหปรับอารมณ์ไม่ทันนะครับคนวันเสาร์ครับดวงชะตาที่เกิดวันอาทิตย์เป็นยังไงเรามาดูกันครับอยากบอกว่าตัดสินใจยากเหลือเกินมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจจะเลือกแบบไหนดีแบบนั้นดีไหมแบบนี้ดีไหมช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างนะครับเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะสำคัญนะพวกคุณมองว่าการตัดสินใจในครั้งนี้มันมีผลต่อครอบครัวด้วยมันมีผลต่ออนาคตของคุณนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
มันมีผลต่อหน้าที่การงานของคุณผมไม่รู้แหละว่ามันเป็นเรื่องอะไรแต่วันนี้คุณต้องตัดสินใจให้ได้นะครับมันมีเรื่องที่ค้างในใจมานานหรือกำลังที่ต้องให้คำตอบแล้วนะครับก็ขอให้คุณเลือกตัดสินใจให้ดีเลยกันเพราะว่ามันมีผลต่อทั้งคุณและครอบครัวครับสวัสดีครับ